กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ทำงานปกตินะครับ ทำงานนะครับ อันนี้ก็คือชุดทำงานนะครับ เวลาพักผ่อนนะครับ โอเคนะครับ ใส่นาฬิกาไว้เพื่อดูเวลานะครับ ใครที่ติดตามรับฟังก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูที่คุณภาพ อย่าดูที่การกดไลค์กดแชร์หรือว่าคนเข้ามารับฟังนะครับ คนเข้ามารับฟังน้อย คนติดตามน้อย มันไม่ใช่ข้อวัดเนาะ ดูที่เนื้อหา ดูที่กิริยา ดูที่คุณภาพด้านจิตใจนะครับ ดูในหลักการปฏิบัติภาวนาแยกแยะเอาเองนะครับ อย่าไปดูที่คนน้อยคนมาก คนติดตามเป็นล้าน เวลาตายเขาก็ไม่ได้เอาความทุกข์ออกให้เราหรอก คนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เวลาเราตายเขาก็ไม่ได้มาช่วยเราเอากิเลสออก หรือว่าช่วยเราให้พ้นทุกข์หรอกครับ มันก็เป็นสมมติโลกนะครับ จะน้อยหรือมากไม่สำคัญ ติดตามมาก ท่านเข้าใจธรรม ท่านก็เผยแพร่ไป ก็มีคนติดตามน้อย คนฟังน้อย เข้าใจและไม่เข้าใจก็มี ติดตามมาก เข้าใจมากน้อยเพียงใดก็ไม่เสมอไป ทุกอย่างเป็นสองด้านหมดเนาะ โอเคนะครับ ใครที่ติดตามนะครับ ยังไว้ใจเอาแล้วกัน ถือว่าเป็นผู้ยังไว้ใจ ยังแบบว่าไปฟังตรงนู้น ไปปฏิบัติตรงนี้ เข้าคอร์สตรงนู้น อะไรก็แล้วแต่ก็เอาตรงนี้ไปเก็บเกี่ยวก่อนเนาะ ก็รับบทบาทมาแล้ว ก็ต้องแสดงกันให้มันจบนะ <laughs> สำหรับข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นคนที่ลำบากยากจนนะครับ ได้รับบทมาแล้วเนาะ เราไม่ได้รับบทได้เป็นคนรวยนะ เราไม่ได้เน้นตรงนั้นเนาะ แค่มีปัจจัยสี่นะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นผมนะครับ จะมองยังไงก็เรื่องของท่านนะครับ คนจะมาสนใจหรือไม่สนใจไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ ผมมีหน้าที่หว่านธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ไปนะ หน้าที่ผมมีแค่นี้ ไม่จำเป็นต้องไปว่าคนนู้นต้องมาสนับสนุน คนนี้ต้องมากดไลค์กดแชร์ ผมไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็บอกอยู่ คนจะติดตามเราเป็นล้าน ถ้าเราไม่ได้หลุดพ้นจริง เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา เราตายไป คนนั้นก็แสดงบทเป็นผู้ร้ายผู้ดีต่อไปเนาะ คนที่เขียนบทให้เราก็อวิชชากับกรรมนะครับ ว่าเราจะออกจากบทบาทนี้ได้อย่างไร ละครเรื่องทุกข์ในสังสารวัฏพระพุทธเจ้าก็แสดงมาหมดแล้วเนาะ แสดงเป็นโพธิสัตว์ทุกอย่างพระพุทธเจ้าแสดงมาหมดแล้ว เบื่อการแสดงพระพุทธเจ้าถึงเลือกทางที่จะหยุดแสดงก็คือ ไล่ปรารถนามรรคผลนิพพานตอนเป็นสุเมธลาบสนะครับ ก็อยู่ในยุคพระพุทธเจ้าทีปังกรได้พยากรณ์ว่าหลังจากพระพุทธเจ้าทีปังกรนี้จะนิพพานหรือว่าแล้วก็จะได้มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นก็คือพระพุทธเจ้าเราก็คือตอนนั้นเป็นสุเมธดาบสเป็นฤาษีก็ได้ เข้าฌานทุกสิ่งทุกอย่างเก่งหมด พระพุทธเจ้าอยากจะปรินิพพานตอนนั้นก็ได้ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเห็นสัตว์โลกหรือว่าเห็นหมู่สัตว์ยังหลงเหลืออยู่ก็เลย จะได้เริ่มต้นสะสมบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ เราจะได้เข้าใจนะครับ ข้าพเจ้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็แสดงบทบาทและรับหน้าที่มาแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่หลงละครนะครับ เหมือนเราตกอยู่ในการดูละคร เราก็ไปหลงในละครนะครับ แต่เมื่อการจบจากละครแล้วก็ต่างคนต่างไปนะครับ แสดงเป็นคนแก่ แสดงเป็นคนทุกข์ แสดงเป็นคนร่ำรวย แสดงเป็นคนเจ็บป่วยนะ เหมือนละครเขาแสดง แต่นี่มันเป็นละครเรื่องจริง ก็คือเหมือนบทละครอยู่ในสังสารวัฏหรือบทละครอยู่ในโลกอันที่มีกรรมนะครับ มีผลแห่งกรรมที่จะเขียนบทให้เราเดินยังไงนะครับ เดินให้เราเป็นคนรวย เวลารวยก็รวยสุดๆ เวลาจนก็จนสุดๆ ถ้าใครท้อแท้มาฟังคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็นตัวอย่าง ผมเป็นคนที่ไม่มีอะไร จนสุดๆนะครับ ไม่มีแทบบางครั้งเงินจะซื้อข้าวแทบไม่มี จ่ายค่าห้อง จ่ายนู่นจ่ายนี่นะครับ โอ้ก็มีความสุขนะครับ พูดด้วยความยิ้มแย้มไม่ได้มาทุกข์นะครับ เพราะว่าความรวยที่มันทำให้เราสบายทางร่างกาย มันก็ไม่แน่นอน มันก็ทำให้เราหลงนะ แต่มีก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขาดเคินเลยก็ไม่ใช่นะครับ ไม่มี แต่ก็ไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อน ก็หาไปนะครับ หาเช้ากินค่ำไป อย่างข้าพเจ้าก็เตือนลูกศิษย์ ละครน้ำเน่านี้ ถ้าคนยังไม่เข้าใจ ก็จะไปหลงยึดนะครับ ไปหลงยึดนั้น ตอนนี้เราแสดงเป็นใครอยู่ครับ แสดงเป็นนายกนายคอยู่นะครับ มีอวิชชาเป็นต้นเหตุนะครับ มีตัณหาเป็นตัว ซักจูงนะครับ ก็มีตัวกรรมเป็นตัวเขียนบทให้แล้วเนาะ ตอนนี้เป็นบทนายก เป็นยังไงตอนนี้ ถ้าเรามีปัญญา พระพุทธเจ้าก็แสดงมาหมดแล้ว ท่านพระเทวทัต ก็ได้แสดงเป็นพระเทวทัต หลังจากพระเทวทัต ได้ตกนรกนะครับ ก็จะได้เป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า แสดงว่าบทแสดงของพระเทวทัตนี่จะจบในอนาคต ก็คือแต่ละคนนี้ เป็นมาหมดแล้วนะครับ เป็นละคร เป็นหญิงเป็นชายมาหมดแล้ว เป็นคนรวย เป็นคน มีทรัพย์สินเงินทองมหาศาลมีมาหมดแล้ว ก็ไม่เหลือ เวลาตายก็ไปไม่ได้ ข้าพเจ้าก็ได้ปัญญาทางธรรม ก็เลย บอกว่าแม้แต่อารมณ์ต่างๆ อย่าไปตาม อย่าไปหลง เหมือนว่าบทนี้เขาเขียนให้เราเป็นผู้ร้าย ตอนนี้เขาเขียนให้เราเนี่ย คืออวิชชาตัวกรรมนี้เขียนให้เราบทให้เราเนี่ย เป็นคน จะผ่านได้ไหมนะครับ จะทดสอบเราในชาตินี้จะผ่านได้ไหม จะผ่านบททดสอบได้ไหม ตอนนี้เขาเขียนบทให้เรา ให้เราจนตลอดชีวิตเนี่ย อย่างข้าพเจ้าจนตลอดชีวิตอย่างเงี้ย ข้าพเจ้าจะรับมือได้ไหม แต่ถ้ามีปัญญาก็รับมือได้นะ เพราะว่าเราจะมีความสุขที่ใจนะ ยิ่งเราไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องไปหวง ไปยึด ไปรักษา หวงนู่นหวงนี่นะครับ ไม่ต้องมีการหวง เอาแค่นี้ก็พอนะครับ แค่ร่างกายมีเสื้อผ้าใส่นะครับ มีข้าว กินไปแต่ละวันประพฤติปฏิบัติไปแค่นี้พอนะครับ มีกระต๊อบเล็กๆก็อยู่ได้ โอเคนะครับ ละคร ที่เขาเขียนบทให้เรานะครับ พระอรหันต์ท่านก็มีบทของท่าน เมื่อท่านสำเร็จแล้ว ท่านก็ต้องไม่ต้องไปแสดงอีกแล้วเนาะ ไปแสดงอยู่ในนรก ไปแสดงอยู่บนสวรรค์ ไปแสดงเป็นพรหม เป็นเปรต เป็นอสุรกาย ก็คือรับบทมาแล้วก็หลงบทนั้น แต่พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์นี่จะขอยุติการแสดงนะ เพราะว่ามันเป็นทุกข์นะ นี่เขาเรียกว่าละครเรื่องทุกข์ในสังสารวัฏ ใครจะเข้ามาฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ ขอให้มีกำลังใจนะครับ ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเพื่ออะไร ตอนนี้เราตกอยู่ในความทุกข์ เราไม่อยากทุกข์ แต่ว่าบทบาทของละครนั้นผู้กำกับมันเขียนให้เราแล้ว ก็คือกรรมมันเขียนให้เราแล้ว เราก็เล่นไป แต่มีสติมีปัญญาที่จะอยู่เหนือ ให้คิดว่าละครนี้มีวันจบ แต่ไม่จบท้าบอล เล่นเรื่องนี้เสร็จก็ไปเล่นเรื่องใหม่ ไปตามวิบากกรรม ไปตามผลแห่งกรรมที่เราสร้างนะครับ ใครสร้างกรรมดีก็จะได้เป็น ไปตามสิ่งเหล่านั้น ใครทำอกุศลมากก็ไปตามนั้น ก็ตามบทอีกนะครับ ไม่จบไม่สิ้น แต่พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้านี้จะไม่รับบทเป็น คนดีคนเลวอีกแล้ว ขอจบกันคือนิพพาน ข้าพเจ้าก็แค่มาระบายความรู้สึกนะครับ มีความรู้สึก อยากแบ่งปัน ไม่ได้ว่า มาพูดเพื่อเรียกร้องอะไร ก็ ใครจะอยู่ใครจะไป ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ คำพูดหรือว่าเนื้อผ้านะดูที่เนื้อผ้า นะครับ เราเป็นฆราวาสเราก็อย่าให้พระ ท่าน พูดดูถูกเรานะบางท่านเขาก็อาจจะว่า ท่านปฏิบัติแทบตายถึงจะได้ มันก็เป็นวิบากกรรมของท่าน เราได้ยินคำนั้นเราเอามาใส่ใจเลยว่าท่านพูดนี้เพื่ออยากให้เรานี้ เอาชนะใจตนเองนะอย่าไปพูดว่าอย่าไปติเตียนท่านไปพูดว่าพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรารักเราเนาะท่านพูดแบบนี้เพื่อรักเราแล้วก็อยากให้เรานี้เอาชนะกิเลสหรือเอาชนะตัณหานะครับโอเคนะครับ จะมาพูดเรื่องอัตตากับอนัตตานะครับถ้าใครเข้าใจเรื่องอัตตา ใครเข้าใจเรื่องสองอย่างนี้ท่านจะ เดินเส้นทางของพระพุทธเจ้าง่ายขึ้น ก็ เนี่ยก็อย่างนี้แหละครับ ก็ จะเล่นบทบาทนะทุกคนก็ใส่หัวโขน ก็ อย่าหลงหัวโขนนะครับหัวโขน มันมีเหมือนละคร มันเล่นแล้วมันก็แยกย้ายกันไปนะพ่อแม่ในชาตินี้ก็มาเล่นบทบาท มีอุปทานมีวิบากกรรมร่วมกันเมื่อเล่นเสร็จ ปู่เราก็เล่นตาเราก็เล่นยายเราก็มาเล่นแล้วญาติเราเคยรู้จักมาเล่นเป็นยายเป็นตาเราก็ตายจากเรานั่นแหละก็มีที่สิ้นสุดมีที่พลัดพรากนะอย่ายึดนะครับในละครเรื่องนี้ เป็นละครเรื่องจริงแต่ไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะครับเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโอเคมาเข้าใจเรื่องอัตตากับอนัตตา คำว่าอัตตานี้มันหมายความว่าสิ่งนั้น มันเป็นของที่ เป็นตัวตนคำว่าตัวตนในที่นี้ก็คือเป็นของที่ไม่ อาศัยเหตุปัจจัย ไม่อาศัยอะไรทั้งนั้น สิ่งนั้นเขาเรียกอัตตา แต่เรานี้ตัวเรานี่ขันธ์ห้านี้มันไม่ใช่อัตตาไงมันเป็นอนัตตา คำว่าอนัตตามันอาศัยเหตุปัจจัยเพราะมีอนิจจัง มีอนิจจังเพราะมีทุกขังมีทุกขังถึงมีอนัตตา เราจะได้เข้าใจปฏิบัติถูกเพื่อละตัวตนของเรานะ ถ้าอัตตานี้มันต้องไม่อาศัยเหตุปัจจัยอะไร ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องปลูกอะไรขึ้นมานะครับดำรงอยู่อย่างนั้น ไม่อาศัยอาหารไม่อาศัยน้ำดื่มไม่อาศัยดินฟ้าอากาศ สิ่งในโลกนี้ถึงเรียกว่าอนัตตาเพราะว่าอาศัยเหตุปัจจัยร่วมกันดินน้ำไฟลมก็อาศัยเหตุปัจจัย สิ่งใดที่ไม่ใช่ อัตตาย่อมเป็นอนัตตาย่อมไม่ใช่ตัวเราแสดงว่าตัวเราไม่มีแน่นอนแม้แต่ผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่มีตัวเรา คนฟังธรรมก็ไม่มีตัวเรา คนเป็นสุขเป็นทุกข์ก็มีตัวเรา นะครับแล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องอัตตา สิ่งใดที่ไม่ใช่อัตตาย่อมเป็นอนัตตาย่อมไม่ใช่ตัวเรา ก็คือในโลกนี้ไม่มีตัวเรานะครับ นิพพาน จัดอยู่ในอนัตตานะ อนัตตานะ นิพพานนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตานะครับ คำว่าอนัตตาก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าแปลความหมายว่าสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งมวลเป็นอนัตตา รวมหมดเลยตั้งแต่ขันธ์ห้าไปถึงนิพพานเป็นอนัตตา ว่างเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าใคร ฝึกตามที่ข้าพเจ้าสอน ผมก็บอกย้ำเนาะ ก็อย่าสนใจนะครับ มันเป็นละครนะครับ ใครอยากเล่นละครบทอะไรก็เล่น อยากจะเป็นผู้ร้ายก็เล่นไปสิ อยากกินเหล้าผิดศีลผิดธรรมท่านก็เล่นเต็มที่ ใครอยากเป็นคนดีก็รักษาศีลทำทาน มีเมตตาเจริญพรหมวิหารสี่ก็ทำไปนะครับ ใครอยากจะเป็น บัณฑิต อยากจะเป็นผู้มาเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำนะครับ เรารักษาใจเราไว้ มีสติไว้ตรงนี้ เป็นที่ระลึกสติ เมื่อเรามีกำลังปุ๊บ วิธีที่เราจะ ถอยจิต ผมเรียกถอยจิต เพราะว่าตอนนั้นผมเกิดอาการอยู่สมุทรสาคร ผมก็บอกเหมือนอาการจะตาย ผมก็เลยใช้วิธีถอยจิต เหมือนว่าเอาจิตนี้ออกจากทุกข์ ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันเหมือนเราอยู่ เหมือนเราอยู่ ในที่อันตราย ไฟไหม้ ตัวเราอยู่ในกองไฟ เมื่อเราเดินห่างจากกองไฟนั้นที่ไฟลุกไหม้ ตัวเราก็จะไม่ร้อน ผมก็เลยใช้วิธีนี้มาเป็น ลองทำนะครับ รักษาปุ๊บ กำหนดมาได้หมดนะครับ กำหนดขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันไปเลยครับ ส่งไปเลย เหมือนเราเอาจิตออกนอกบ้าน แรกๆเราอยู่ในบ้าน อยู่ในที่ทำงาน เมื่อเราไปเที่ยวไปชมวิวอยู่ที่ บางแสน พัทยา เขาใหญ่ จันทบุรี เรานั่งรถไปเราเห็นวิวสวยๆ เรื่องในครอบครัวหายหมด หรือว่าเรื่องในที่ทำงาน หรือในสังคมนี้ก็หายใจก็โล่ง ลักษณะนี้กัน ผมใช้สูตรนี้ แต่เราก็ต้องอาศัยบ้านเป็นเครื่องอยู่ แต่อันนี้เราทำในขณะที่ปฏิบัติตรงนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ เหมือนว่าเราทำแบบนี้เราจะเอาจิตนี้ ออกนอกบ้านนะครับ ออกนอกบ้านเพื่อให้จิตนี้ จิตมันอยู่ในครอบครัว เห็นนู่นเห็นนี่มันเป็นทุกข์ อยู่ที่ทำงานก็เป็นทุกข์ เห็นอะไรก็เป็นทุกข์อ่ะ มันไม่ได้ออก ทีนี้จิตมันออกนอกบ้าน หมายถึงว่าเราไปเที่ยวข้างนอกก็ได้กัน ไปชมวิว ไปเขาใหญ่ ไปพัทยา ไปบางแสน ไปภูเก็ต ไปอะไรก็แล้วแต่ที่เราออกจากที่ทำงาน ออกจากบ้านแล้วใจเรามัน มีความสุขอะไรอย่างสักอย่าง อันนี้ผมพูดเป็นสมมติ เวลาเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็ ใครเคยเล่นบอลเล่ หรือว่าเรากำหนดไปปั๊บ เรามีความสงบ เล่นบอลเล่ เราอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือลูกบอลอุปมา เรากระทุ้งขึ้นปุ๊บอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ตามนะ แค่รู้สึกว่ามีลูกบอลขึ้นไป เราก็ทุ้งแบบนี้ เหมือนอันนี้เราค่อยๆตึกตึกลูกบอลทีนี้เราก็ทุ้งลูกบอลแรงๆตึ๊กขึ้นไปแรงๆจิตมันจะ ได้คำตอบเองแต่ต้องทำก่อนนะครับเมื่อจิตเขาออกจากเรื่องวุ่นๆนี้จิตเขาจะมีความอิสระมีความปีติมีความ อิสระจากทุกข์อิสระจากความโลภโกรธหลงอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นเหมือนว่าเขาพบเจออะไรบางอย่างผมก็อยากอธิบายความรู้สึกนี้ให้ท่านด้วยที่เพราะว่าพิจารณากายอสุภะพิจารณาความตาย เป็นพื้นฐานที่เราจะทำให้จิตนี้รับรู้ความจริงเห็นตนเองก็เมื่อขั้นตอนที่สองก็คือตัวนี้แหละ เหมือนเราเอาจิตนี้เมื่อเห็นบ้านแล้วบ้านมันไม่น่าอยู่แล้วมันเป็นเหมือนบ้านคือร่างกายมันจะสู้พร้อม จะแตกสลาย เฮ้ยเราไม่ควรยึดนะบ้านหลังนี้เหมือนเราไปเที่ยว ภูเก็ตไปเที่ยวเขาใหญ่ไปเที่ยวพัทยาเห็นวิวทะเลอย่างเงี้ยเหมือนอุปมาให้ฟังนะมันเป็นอย่างนี้จิตมันอยู่แต่ในบ้านเจอแต่ผัสสะเรื่องครอบครัวเรื่องงาน เมื่อจิตเขาไม่เคย เขาเคยหมกมุ่นตรงนี้เมื่อเขาออกไปอย่างนี้เหมือนเราไปเที่ยวแหละ ปีหนึ่งลูกพาไปเที่ยวเดือนหนึ่งลูกพาไปเที่ยวเราใจสบายมันลักษณะนี้เราก็จะได้ปัญญา ใครทำนะครับเหมือนอุปมาถ้าทำไม่เป็นผมก็สอนเทคนิคทุกอย่างทำเพื่อพวกท่านแล้วนะครับ กำหนดมาปุ๊บตรงนี้เราวางลมหายใจวางความอะไรต่างๆเอามารู้สึกจุดเดียวให้มันเป็นพื้นฐานว่าพื้นฐานนี้มันนิ่ง ทีนี้เราก็กำหนดมาท้ายทอยก็ได้เมื่อกำหนดมาท้ายทอยหรือว่ากำหนดมาตรงหน้าผากเราพร้อมที่จะกระทุ้งเหมือนใคร เคยเล่นบอลเด้เราค่อยตึกตึกอันนี้ผมทำให้อุปมานะแล้วเราก็ทุ้งบอลขึ้นไปแรงๆแบบแล้วก็เสย ทำแบบนี้ จิตเราจะมีความรู้สึก ให้ความรู้สึกมันไปตามเหมือนลูกบอลมันพุ่งขึ้นไปอันนี้เราไม่ได้เราอุปมาให้ฟัง เราก็จะ เอ้ยจิตมันออกไปมันอิสระมันผ่านความมืดผ่านความทุกข์ผ่านความเศร้าโศกจิตจะเป็นจิตที่สว่างไสวจะผ่าน ชั้นแต่ละชั้นนะผ่านชั้นมนุษย์ชั้นพรหมชั้นเทวดาต่างๆมันจะรู้สึก จนไปถึงความเป็น สภาวะเรียกว่านิพพานก็ได้เราจะรู้สึกข้างในใจเราเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆแล้วก็กลับลงมา มาสังเกตอีกเราค้างตรงไหนแล้วหลับจิตภูมิจิตเราอยู่ตรงไหนเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยผมก็ทำแบบนี้สูตรตรงนี้แต่แรกผมพิจารณากายก่อนอันนี้คือพื้นฐานที่ผมต้องสอนคนใหม่ แล้วก็ทำไปทำไปเฮ้ยเริ่มจิตใจเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วแสดงว่ากิเลสมันยังเหลือน้อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยจนมันเหือดแห้งเหือดแห้งเสร็จ เราทำตรงไหนก็ได้เราอยากจะพักผ่อนมาทำพุทโธก็ได้อยากมาทำอานาปานสติก็ได้ผมก็บอกอันนี้ทำทีหลัง อยากจะนั่งสมาธิก็ได้ไม่นั่งก็ได้ไม่นั่งก็มาพิจารณากายเอาจิตท่องเที่ยวอยู่ผมเด็กฝรั่งก็มีความสุข ผมว่าชีวิตผมคุ้มผมจะแสดงบทบาทเป็นคนจนแต่ผมมีน้ำใจที่จะแบ่งปันให้พวกท่าน ผมไม่มีเงินที่จะทำทานให้พวกท่าน หรือใคร แต่ผมจะเอาธรรมะนี้ให้พวกท่าน กินไม่มีวันหมด มีความสุขไม่มีวันหมด เพราะความทุกข์มีได้เพราะการเกิด ความทุกข์มีได้เพราะอุปทานตัณหา ความทุกข์มีได้เพราะภพชาติ เหตุปัจจัยเห็นไหม มีตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพชาติ ไล่กันไปสิ เวทนาไล่ไปจนปฏิจจสมุปบาท มีสังขารมีวิญญาณ มีอวิชชามีสังขารไล่ไปสิปฏิจจสมุปบาท ถ้าใครทำนี้จะรื้อรังทุกอย่าง อันนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคนกำหนดปึ๊บ วางสมาธิก่อน ย้ายมาตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราสงบเราย้ายมาท้ายทอยนี้ก็ได้ เราจะอยู่บริเวณนี้แหละ เราจะเตรียมตรงขึ้นไปนะ ไม่ให้มันสีกออก ให้ตรงขึ้นไป เหมือนท่านเล่นบอลเล่ ผมยังไม่กินข้าวนะ ผมอยากให้พวกท่านได้สัมผัสอะไรบางอย่าง ผมยังไม่กินข้าว อันนี้คือพักเที่ยง กระทุ้งแรงๆไปเลย กระทุ้งแบบขึ้นไป เราทำแบบนี้เราให้ใช้ความรู้สึกช่วย เหมือนเราจะกระทุ้งให้บอลนี้มันขึ้นสูงจนไปจำดวงจันทร์ก็ได้ เรารู้สึกอย่างนี้ แต่เราไม่คิดอะนะ แค่ใช้ความรู้สึกนี้ จิตมันจะชำนาญทำบ่อยๆ เมื่อเราเอาขึ้นแต่ละครั้งอย่างที่ผมบอก มันจะมีความสงบ ความปิติ แต่เราอย่าเพิ่งยึดความสงบ มันเป็นสมาธิอันไม่เที่ยง แต่เราก็อาศัย เราทำเราก็มาสังเกตว่าจิตใจเราภูมิจิตภูมิธรรมเราอยู่ระดับไหน โสดาบันเป็นยังไง ละอะไรได้บ้าง สกิทาเป็นยังไง อนาคาเป็นยังไง เราจะเห็นของเราเอง อย่าให้พระเขาดูถูกเรา เขาดูถูกเราถูกแล้ว เราจะได้มีใจ อย่างผมนี่มีใจ เจอพระพูด โอ้ย คารวะ ทำไม่ได้หรอก อย่างนี้ผมมีใจ แล้วผมก็ฮึดสู้ ผมขอบพระคุณท่านด้วย แล้วครับ แล้วผมก็ทำแบบนี้ ในอนาคต คนอาจจะรู้จักผมนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จักไม่เป็นไร อย่างที่ผมบอกแหละ คนติดตามน้อยก็ไม่เป็นไร เยอะ แต่ถ้าเราเอาตัวไม่รอด มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก มันก็แค่สมมติ เราจะได้เข้าใจวิมุตติ คือเราจะรู้ว่าเราจะไม่มีการเกิดอีก เพราะอะไร เราสิ้นตัณหา สิ้นอาสวะกิเลส จิตอยู่ จิตพ้นโลกกับโลกพ้นจากจิตอันเดียวกัน เมื่อทุกวันนี้โลกอยู่ในจิตเรา จิตเราก็อยู่ในโลก แต่เมื่อเราทำตรงนี้ไปจิตจะพ้นโลก โลกก็ไม่อยู่ในจิต ก็เหลือแต่จิต จิตพ้นโลกกับโลก พ้นจากจิตอันเดียวกัน ก็เหลือแต่จิตที่จะ สู่นิพพานในเขาเรียกว่า หลับขันธ์ปรินิพพาน ตอนนี้ก็คือยังไม่หมด ก็คือยังเป็น ความสุขที่ยังเป็นความสุขที่สัมผัส เขาเรียกนิพพาน ยังไม่ใช่ นิพพานที่เต็มสมบูรณ์นะครับ ยังไม่ตาย ยังจะมีอะไรจรมาต้องต่อสู้นะครับ ลองไปทำนะครับ ละครเรื่องนี้ เล่นแล้วก็อย่ายึด เล่นให้เป็นนะครับ เล่นเป็นอะไร เป็นชาย เล่นเป็นหญิง เล่นเป็นอะไร ตอนนี้จะอย่ายึดเหมือนเราดูซีรีส์นั่นแหละ เราเชื่อใช่ไหมว่าเขาแสดงจริงๆที่จริงโอ้พื้นเบื้องหลังของเขาน่ะมันอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเราจะได้รู้ความจริงเหมือนเราตอนนี้อย่างผมเนี่ยเล่นเป็นคนจน บทบาทเขาเขียนมาก็คือวิบากกรรมของผมแหละวิบากกรรมผมเป็นคนจนสุดๆเลย แต่ความสุขผมมีผมหาได้ทุกวันความสุขโดยที่ผมไม่ต้องมีเงินมีทองมากตรงนี้แหละที่ผมอยากเอามาแบ่งปัน เรากำหนดไว้ตรงนี้ปุ๊บ เราค่อยๆเคลื่อนไป เราพร้อมทีเดียวเราค่อยเหมือนเราเล่นบอลได้เราจะกระทุ้งบอลให้ มันตรงปึ้งขึ้นไปแต่ละครั้งทำดูก่อน นะครับฝากไว้นะครับถ้าใครยังเป็น FC อยู่ร่วมกันไป นะครับวันนี้ผมล้มวันข้างหน้าผมอาจจะเลินได้นะครับคนอาจจะไม่ค่อยสนใจไม่เป็นไร ผมไม่ท้อนะครับอะไรที่ผมมีความสุขผมก็อยากให้สัตว์โลกมีความสุขกล่าวไว้เพียงแค่นี้นะครับ